าม
วัดเป็นไอได้อยู่
แทนแทนแทนแม่นผู้ใดมาหาเอ้ยเหือแล้วก็เฮ้ย แทนแทนแทน
สวัสดีลูกสวัสดีครับ
ไฟมาหานี่นะ
สวัสดี
มาหาป้านี่นะสบายดีแม่
สวัสดี สวัสดีไหมสวัสดี
สบายดี
เจนเอ
ไฟ้ก็เสือละลายมาหาป้านี่
ย
เอามา
เฮ้อ
โอ้ยเจนเอ
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นก่อ้น
ยหนน
ยกมือขึ้นก่อน
พี่เอ้ย
ะ
ไป ยกมือขึ้นก่อน
เราต้องบ่ห่วงเนาะ
โอ้ยเจนเอ่้ย
บ เริ่มได้ค่ะ
เจ น
บ่ห่วงเนาะนี่
สบายดีเด้ออยู่ดีเด้อวันนี้มาดิดน้ำบ่
เจนเอ้ยตุจ้าตุจ้า
สบายดีก่อนสบายดีป้าลุงก่อน
นี่นี่นี่อยู่ดีเอ้ยยังนี่
เบิ่งยังอ่ะ
บวมแน่เรียน
สบายดีสิ
จ้าเลยจ้า
เห็ดสุทุจ้ากะจ้าโอเค
นี่นี่ตาตี บ่บ่อยู่นี่
เดี๋ยวพอใจ
อือเห็ดตบมือแปะดิ
เต็มตู้
เออ เอ้ยมาดิดน้ำน้องเจนนี่วะนี่บ่ให้ป้าบ่
ตู้อ่ะ
มา
อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่เอ้ย
เนี่ยเอิ้นนะ
ดีบ่ห่วงเนาะอยู่นี่เนาะ
เฮ้ยห่วงแล้วนี่นะวนเวียนวนเวียนอยู่นี่
ห่วงเลย ห่วงไงนะ
อ๋ออยู่นี่
เออ ฮ่าฮ่า
เออไปเลย
เอาเร็วแน่
ฮ่า
เอาไหมเอาอยู่นี่ฮะเอาอยู่นี่ไป
มามาเอาพี่
เอาอยู่นี่ไป
อยู่นี่มาพี่มาพี่
อืมอืมอืม
กินชาป่ะกินพิซซ่าป่ะ
จ้าจะได้
กินนม กินนมไหม
เราก็ยัง
จะได้
ห่วงคนไหน
จะดิ
อยู่ดีมาชวนน้องไปเที่ยวบ่นี่
เอาพี่มาเออ
เอาน้องจินนี่ไปเที่ยวนี่เด้อนี่เด้อแล้วอยู่เฮือนน้ำเมื่อยเด้อนี่ไหน
ไม่แก้มามา ไม่แก้ลูก
เออ ไอแออยู่แล้วอยู่ผู้เดียวเราอยู่หม่องเก่าบ่เอ้ยบ่มีไผอุ้มไปเลาะด
ไม่ตาตีเว้ยเว้ย
ิ ไผสิพาเลาะมันเมื่อยเนาะ
เอาเบิ่งให้เบิ่งยากเอาไว้
เนาะ นอนอยู่ซื่อๆนี่เด้เนาะเอ้ย ไม่อ้วนก็เมื่อแล้วไม่อ้วนก็เนาะ
เมื่อไว้ให้ไม่อ้วน
เมื่อแล้วว่าจะได้กะทิมาเฮ็ดของหวาน
อืม
บัดนี้กินพุ่นได้แล้วให้เรากัน
ดีฮะละ ดีฮะละ
จ้า
เออ
จ้าเอ๋
อีหล่าสิไปเที่ยวบ่ลูกบ่
โอ้โอ้โอ้
ยังคือยังไห้ยังแท้นี่บ่
คุบน้องแล้ว
เอื้อ อีคือเบะคือยังไงนี่ได้ อีคือคนมีชีวิตชีวาแท้ว่าเพิ่นมาตีกันนี่
โอ้ยล่ะ
ว่าจะนี่
โอ้ยยายน้องกิน น้องยังกินมาได้ลูกอีหล่ากินก่อน
ไอ้ยิงแขวแล้วยิงแขวหวานแล้วยิ้มหวานเนาะยิ้มหวานเอ้
นั่งลง นี่แค่บ้าเลย
ย
แกปงยี่เด็กน่ะ
ได้เลยบ่
หลายหลายแล้ว อย่าตู้ออกบ่ได้ฮะ
เออ
เฮ้ย
ได้ยินเสียงพอแล้ว
เห็นไหม พอดีไปป่า
เอาพี่ลงมาพี่
ยังอยู่ยังอยู่พอทันได้ไป
เห็นไหม
พี่อยู่นี่
นี่พี่ไปเที่ยวไส
อยู่น้ำเจนนี่นะเอาไปกันยาเนาะ
ยืมน้องเนาะ
อุ้ย
ใช้บิวเลยเอ้ยบิวใช้เอ้ยบิวนะ
แบบน้องฉันเนาะ
เดี๋ยวหาอยู่ว่าไอ้บิวเดี๋ยวหา
หาเลย
เอ้ยบิวใช้ก็บิวเลยให้บิวเลย
มีโรงเรียนดิ
ใช้เอ้ยบิวเลย
แต่ว่าโรงเรียน
ยังไงก็อยู่ดีได้นี่ อายุ
โอ้ยอย่ากวนน้อง
สามสามปีสามปีปลายนะไปแล้ว
โอ้ย
มันพอดีหูหูความไว
ไปเรียนบ่ลูก
คือน้องพิงมาสองปีแล้วไปยังได้ผ่าอยู่นะ
ไปบ่
ไป
แม่ให้เพื่อนสารักบอก วันนี้เอาลูกไปผ่าแม่ให้วะลูก
มันเชื่อให้ดิ มาเลยนะอุ้มเลยนะ
<laughs> ตุ่ม เอ้ย
อุ้มเลยนะเดี๋ยวนี้
รีกินข้าวกับหยัง
ไม่ได้กิน กี่ว่าสีอุ่นปลาแล้วมันชื่อมาคืนเลย มันถอยรถออกไปแล้วกลับมาอีก
อ๋อ
ยินเสียงลูกเป็นห้อง
เอาโอ้ย
มาไปน้ำบัดนี้ดิ
ไปนำ
ไปเลยนี่มันจะดึก
ไป ยะ กายจีว่าเรื่อง
อืม
เด้อ
แต่หายอยากไปวะ
ไปพอเด้อถูจาพอเด้อเด้อสบายดีเด้อ
ประทานพอจะได้ตื่นแต่ละมือ
อืม แซ่บบ่ขนมนะ อีดีเอ้ย
มีน้องกินนมได้ดิ้นแล้วดิ้นแล้วอยู่นี่
ป้อนป้อนแม่มน้องนี่อ่ะอ่ะแม่มให้น้องกินแน่นี่อีดี
ให้แม่มได้ดุ
ไอ้น้องกินเด้อ
ให้แม่มน้อง
มาไป
โอ้ยจินี่วะ
อืมเอามากิน มาไว้มาไว้มาไว้ มาไว้มาไว้
อุ้มย้อนย่องย้อนย่องนี่เลยดิวะ
ต่างกันเลยติ
คันอุ้มควงเชิญนั่นน่ะ
เออ
ดิ้นแล้วแล้ว
เออ
คือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่นี่ เนาะอยู่ดิ
ได้กินนม
นอนคนเดียวตื่นคนเดียวตื่นนอนน่ะเพราะหึงเอ้าอย่างนี้ หัวซักหัวควัน
โอ้ยเนาะ
เออ จับเลยอ่ะจับบ่
เดี๋ยวเงินเอาเงินเอาเงินเอาเงิน
เอาพี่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 จะมาหาพี่เด้อ
เอาเงิน เอาเงิน
เอาไว้ เอาไว้
ปานมปะ
เงินเอาสิ
นมนม
เอานมป้าปะ
เอาเงินเอาเอาเจนนี่ก็ได้อันนี้
พี่หน่าหนูจะเอา
กินนม
นะ
อันนี้ก็กินนม
พี่พี่หน่าหนูเอา
มันไม่รู้พี่พี่เต้าได้พี่พี่ลูก
ไป
เอาบ่เอานม
เป็นเคยหมุนเด้
เอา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 
ยี่
ก้นห่วงแม่ว่าเลย
ยี่
เอานะ
ไป ไป
อันนี้มาฝากป้านะ ฮะ ยี่ดิ
ยังยัง
โอ้โหเยอะ
เอาลูก
เป็นหางงูงูขับเต้าเลย
เออ
จ้า
เคยกิน
จ้าเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อ
ว่ะ
จ้าเอ
ว่ะ
เจ๊เอ
งูขับเต้าว่ะ
จ้าเด้อ
งูขับเต้าว่ะ
จ้าหนึ่งสองสามจ้า
เจ๊เอ
ขับเต้าว่ะ
จ้าเด้อหนึ่ง
กินน้ำถิ่มน้ำคายออกมานะ
เจ๊
จ้ะ
บอก
เอ้า
เจ๊เอ
มายังน่ะนะมาเด้อมาเด้อ
ขับเต้าว่ะ
มาเด้อ
เหลือ
จ้า
ฮะ โอเค
ขับเต้าแม่ว่ะ
นี่จะอีกวะ
จ้า
แมวของแมวลูกเอาแมวกันแมวกัน
เอาไปน้ำพอแล้วไปน้ำพอแล้วเออ
ขับเต้าว่ะจ้า
ไปเด้อไปเด้อเอาเด้อเด้อ
กำลังงานหันเนาะ
แมว
โอ้โอ้โอ้
อ้าวตื่นไว้โอ้ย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 เลยโอ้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 
ไปไปไป
มันเบิ่งอย่างแรกเลยมันแรกแรกแรกนะ
ย แต่งแดงแต่งแดงแดงไปเพิ่นได้ยังอะไรกันไร
บ่
อืม อ่ะเจนนี่
ก็น่อยจะขับเต้า
น้องก็บัดเดี๋ยวกินนมคืออยากกินคือบ่อยากกินนะซอยหน้าเลยดัง
ถิ่มน้ำลายกว่าดิหน่อยข้างหน่อยยัง
อย่ามูหยอกแหละ มาหน่อย ขี้ดื้อ
อืม
ลงนะ
ซักเครื่องยังไม่ได้ตากอยู่เลยฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปจักแต่เฮิงเติบเลย
เอาดูนุ่มด้วย
เด้ดูดอยู่นี่ ก็ใส่แล้วเนาะนะ นุ่มไผ่ก็ยังออกอยู่ได้อยู่นี่
เฮ้ ย
ลมนะลมนะ
เห็นบ่ออกนะออกมาแต่ไสฮะ
ออกอยู่ได้นี่นะ
ฮะ
บีมันมียังสีนั่นอยู่เลย
ออกไป
อ๋อเขามันเหรอลูกทำ
ออกอยู่เลย
อืม
อ๋อดูดูคืนนี้กัน
เอาอุ่น
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี บ่พวกนี้เอาดีบ่เอาเบะยังไงลูก
แล้วออกดีแล้ว
ออกได้อยู่นะแม่เบิ่งเอ้ย
ว้าย พวกนี้เอาดีบ่ยังดูดอยู่อ่ะบ่กินนมนอนบ่ บ่จะนี่ เออ ก็ว่าแบบว่าลูกปลานมคือว่าเมื่อนเมียแท้
ออกอยู่เลย
บ่เมื่อบ่แท้
พีใส่เสือมันคือเอ้าเสือคือเปียกเลยมันออกเลย
เนาะ
ถ้าบีบเอาถ้าบีบกันยังสีนี่อยู่เลย
อืม
นมอะไร
อืม บ่
ไอเมนมาเดืองเดียงอยู่ดิ นมเลย
นุ่มเลย
เฮ้ย เอาไปไหม ไปไหม ไปเลย
เฮ็ด
อ่า
โอเคมันขึ้นย่องเลย
โอ้โห โอ้แห้งเลยป่ะ
โอเคมันขึ้นย่องเลย
ว้า
ตาตีชิเลย
เอาป่ะ
เป็นท่าเที่ยวถูกใจไหม
เฮ้ย เนี่ย
นานลมในคอหักนะ อืม
เฮ้ย
สมพื้นเพิ่นวานนี่อยู่กับหาเงินในตู้ <laughs> ปะเลย
เนี่ย
ไม่อ้วนได้ถามมีมีทางไปบ่มันนี่สิพาไปอีกนึงหาหาเงินเลี้ยงอีก
เจนี่
เดี๋ยวเราจะได้ มีทางไปบ่เหรอ
อืมแต่ไหนประตูเห็นยัง เอาปุ่งง่ายง่ายพุ่น
อ้าวพูดเอ้ยวิวบ่
บ่หลานเนาะเอ๊ะได้อย่าอุ้มหลาน
ต้องหาแนวล่อได้เลย
ยืนบ่ยืนบ่ยืนบ่ ฮึบ
เอ
อ่ะยืน
ยืนก็ได้นะมันเขก
อ
ยืน
นั่นนั่นนะ
ฉันไม่ย่างก็ย่านนะกะ
เรียนบ่
อ๋อดีแล้ว
ใส่ตุ๊กตาดิ
อะดีแล้ว
ตุ๊กตายังเพิ่นห้องตุ๊กตาเทพเหรอ
อ่า อ่า
เอ้
แข็งแค่นี้
ยเอ้ย มาเด้อมาเด้อ
แข็งแค่นี้บ่ มายังอ่ะ
ขาดผงหน้า ยังหน่อยขาดผงหน้า
ว้า
เนี่ยพุงน่ะคือไอ้บิวเลยพุงน่ะ
อืม นี่
เสียอยู่น้ำไผ่เบอร์วี
อืม
ใครอยู่บ่ให้บ่ทันให้ดอกทำนี่
มันเราหายว่าแล้ว
ทันให้บ่
บ่ต้องให้เขานะ
อ
ให้เฮ็ดืหยัง
ม
อืม
แข็งแค่นี้
ขี้ข้านให้เหรอ
อืม
ถ้าแม่เรากินข้าวแล้ว
อดเอานะเจนี่
อีกจักเดือนนะปะ
อีกเดือนไปเนาะ
อืม
เดือนไป
วันที่สิบเก้า
เออ
โอ้ยปีนึงคุณจะกิน
เออสิกินพิซซ่าบ่เจนี่กินพิซซ่าดิมาฝากนี่บ่นี่บ่
เดี๋ยวดึงว่า
เอามามากินมา
มาลองดูหาเงินกินมาซิมดูหา
มัมมัมลงไปจ้างไหน
เว็บก่อนได้บ่
ต้องอุ่นก่อนที่บ่
ไปเว็บบ่
โอ้ยเดี๋ยวให้หลานนั่งนี่
นี่ได้
มันได้เลยอันมี
นั่งได้หรอบ่
เออ
เดี๋ยวใช้แล้วมาหาได้เนี่ย
ไม่ได้ฉันเราแข็งไม่แห้งเลยนั่งได้ได้
ทีนี้
เออเออ
ทีนี้ทีนี้
เออ
ไอ้ขี้เดียวไงล่ะ
ไปเว็บกันเด้อ
เดี๋ยว
โอ้ยโห
เออ
พิซซ่า
ทีนี้ทีนี้ทีนี้
ใช่ห่านอยู่ลาวเฮานี่บ่
ห่านอยู่ลาวนี่แล้วห่านห่านแท้
นาย
อืม
ยอเพิ่นเป็นนาย
ห่านอยู่ จักซื้อห่าน
ถือว่า
ห่านบ่ได้ใหญ่ดอกห่านก็อยู่ในนะ
มัน มันสิมีอันห่านน้ำแต่ก็ห่านเบอร์เกอร์อู้แบบ
โอ้ลูกละ
มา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 
เก้เก้บ่เจ้าเจ้
เอามามา
ของสะ
มามา
เฮ้ย
ยังเด้อระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ
ไหว
ใคร
เฮ้เฮ้ เฮ้ ไอ้แม่
เปิดประตูลงสิเว้ยเนาะ
เอา
ไปบ่ได้
เฮ้
ที่สายสองพัน
ห้านทางลงตลาดบ่แม่นตลาดเป็นห้องหมอแขงฮะ เดี๋ยวเลี้ยว
อืม
เลี้ยวซ้ายเข้าไปฮะ คนละซอยกันบ่ บ่ค่อยกินเกื้อ เดี๋ยวเพิ่นพาไปกินคืนนี้
มื้อนี้พ่ออุ้มน้องนะ
อืม
บ่ห่วงแล้วบ่ เอออย่าขี่รถได้ชื่อได้อืม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
มาได้ไหม
ไปเป่าไปให้ตู้เป่าไปแกะไปตู้แกะไป
ไป มา
ไอ้ตู้
นี่มันเอา
สี่
ให้น้องเหรอ
ถึกนอกนี่
หยอกเป็นยังไงนั่นน่ะ
ถึกนอกเด้อ
เอามือมันจับเกมน้องก็เบ้ามัน
อันนี้อันนี้ไอ้น้องไป
หัวพอ
ดีเอ้ย
แม่นบ่จีด่า
กินมึงด้วยหากินมึงด้วย
ก่อนน้องเอาล่ะ
โอ้ย ตา โอ้นี่
ได้ดอก
อยู่ในที่โตเนี่ย เออกินทางโตนะ
เนี่ยแล้วก็ใช้ปากก็แล้ว
จักแท้ อืม เฮ้ย เฮ้ย ไป
หวานบ่อยู่ดีนุ่มตัวนะ
ดิ้นบึ้มแท้นี่
หวานบ่
เดี๋ยวเป็นยังไงกินแล้วปั๊บปั๊บเลย
บ่มันมัน
อมปะเพิ่น
เฮ้ยจะไม่อยากเจอ
<laughs> มาให้ป้ากินบ่
มันมันหอมหอม
มาให้ป้ากินบ่ ฮะ
เออพัดลมได้
อย่าเลย
ยกไปร่วมมือขาดเด้อ
มันก็สิอ่านตรงชื่อ
อืม อืม
ไปบ่ละไปบ่
อืมอืม
เฮ้ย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 อย่าเฮ้ย กอไก่
ทัวไปยังแดงแค่นี้
แต่
เก๋าเถอะ
มันลมมันนะ
เดี๋ยวแม่
มีแต่
ไก่
ขี้ไข่ โอเค
ไก่นก
เขิน
เออนอก
เครียดเด้ จักสังนี่
อันนับอยู่ค่ะ
หนึ่งเด้อ
นับมืออยู่หนึ่ง นับมืออยู่ลูกอีดานับมืออยู่ไรหนึ่งเออหนึ่งสองสาม
ให้ให้นำให้ป้าบ้างนี่ ให้ประตูไปประตูแก้ไปให้ประตูเลย
นับมืออยู่ อยู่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 ไปเลย
ประตูอยู่ใช้ดู
ไป
ไปแล้ว
ให้ประตูแก้เด้อ เป่าไป เบิ่งได้ยันเด้อเลย
เห็นบ่
โดดลงเลยไปจักนะว้าเรากัน
บ่บ่ลง
จักอยู่จักอยู่ไปแล้วลงอีหลีมันเห็นเป้าฮะ
เออ เออ
เบื่อเบื่ออยากนอนแท้
นอนตื่นได้ก็แบบน้ำมันก็มาเลย
พอเอาอยู่แล้วแบบนี้นะ
ว่า
ที่แบบว่าอยู่ลียังน้อยนั่นนี่บ่
ว่า อืม
เนาะคือบ่ได้เป็นนี่เนาะ
บ่ได้แบบนี้
เป็นอะไร
ไหเนาะ
มีแต่ดื้อมีแต่อยากไป
อืม
ไม่ใช่ได้นอนจักดิ
พาย่าง ถ้าพาย่างมันจึงหยุดนิ่งดี
อันนี้คือกันจังได๋เฮิงไปถามกว่าซักแบบอีก
อยากนอนเลย เบื่อเบื่อ ไหม
ทาครีมนี่กินมันแบบ
เอ๊ะ
กินมันมินเนี่ย
เมาเหล้าวะเฮ้ย
มันบอกครีมเล็กน้อยนี่นะ
เมาเหล้าวะ เอ๊ะเมาเหล้าวะนี่วะ
ครีมอันว่า
เอ๊ะเมาเหล้าวะเว้ยนี่
มินเนาะ
อืม
ยังเบิดคุณไม่
เอ๊ะ
ที่ว่า
จ้างนี่
บ่แล้วอีห่อเพิ่น
หนึ่ง
บ่
ซื้อมาแต่โรงหมออันนี้
หนึ่ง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 
คือสีคิวๆ
อืมกิน
คิว
กินของเพิ่น
มินแบบแบบ
อืม
อัพ
แบบเพื่อนว่าอย่างนะ
อ่ะ อ่ะ
ครีมเบิดอายุหยังหั้นนะ
อันคือน้ำมันไข่อันมันมันน้ำมันน้ำมันไก่ มันคือสีมินมินเหมือนกัน
แล้วจะนี่ น้ำมันไก่บ่ดีย้อนน้ำมันไก่แล้วนี่น่ะ
เยี่ย
แย่
ใช่นี่
หยอกเลยหัวนะหยอกหัวนะเฮ้ย
เออ เออ
เอาไปตู้หยอกว่านหัวอย่างเงี้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างวะเฮ้ยเฮ้ย
อ้าอ้า เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นั่นเจนี่
เฮ้ยเอ้
อ่ะบัวได้อารมณ์เราบุดีนั่นเนาะ
ย
เอ้ยผู้ชายอยากลุกกันเนี่ย
อ่ะ
ลุกบ่
ไปแล้วถึงเวลาแล้ว
ลุกบ่ ลุกบ่
ไม่นานละ
อืมไปบ่
อันมันรอนี่มันมือก็ได้
ไปบ่
รอไปรอมาก็นอน
แม่เป็นเหยียดเก่ง
เหนื่อยผมกำลังโป่งเดียวไปให้กำลังเห็นผม
นี่ นี่
<laughs> เออ
แห้งกันดีแล้ว แม่
กินนมหมดสามถุงนี่ได้นี่
อืม
หากิน ยังมันหอดเดือนครับ เริ่มกินมือกันป้าปะนี่มาหัน
จีบบ่ กินจีบบ่ลูก
บัดถุงที่ บัดถุงที่สามเลย
จีบบ่
ยำเบะเลยเฮ้ยยำเบะเลยเฮ้ย
อยากเที่ยวอะไรอยากคนน้อยอยากเที่ยวอะไร
ยำเบะเลยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
เออเออ เอาไม่ได้อยากนอน
กินเด้อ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 
เออมาแล้วเอาเงินมาแล้วพุ่นน่ะ
อืม ใช้ซอสแทนเลยฮะ
เอ้ย เอ้ย
เอาดูได้
เอาเลยเอาเลย
บ่ไหวแล้วได้ จัดแล้ว
รุ่นบ่ รถก่อนบ่
ลดก่อน
ก่อนตอนแรกไม่ใช่วะ
พิซซ่าฮัท
รถก่อน
เลิกตอนนี้วะลุงเนาะ
รถตอนพัทยา
เออลดตัวท่านน่ะยาก
เอาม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 า
ดมหน่อยมันนี่
บัดเอ้ยบิวมันมากินแต่แป้งมันอ่ะนะ บัดพวกใส่พวกหยังมันหลอกเบิด
บางไม่ได้นี่นะ
อืม
บาง
แซ่บอยู่คักอยู่ กินกับโค้กว้าแล้วคืน
อือฮึ
รถบัดถัง
กับเคิก กับโคกว่า
เคยกินจักเทื่อ เคยกินแต่หยับไปหยับไปเทื่อบ่เคยเข้าห้างจักเทื่อ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นในส่วนหลายบ่ค่อยได้เข้าห้างแม้แต่ว่าเพิ่นไปซื้อมาแต่ฝั่งไทยเราไป
อะไรเดี๋ยว
นี่
ซื้อต่อเพิ่นมา
เขา
อะไรเนี่ย
นานๆทีกินเทื่อหนึ่งหั้นแหละ
อันนี้เขาอบคาหม่องแล้วเด้
อ่า
มาโถ่
อ๋อมีชีสยืดอีก
อ้า
อืม
สิแม่นถาดเท่าใด
นี่สิแพงเติบอีกเนาะ
แพงเติบอยู่
จับเอาเด้อนี่เย็นจับเอาเด้อ
เบิ่งนี่ สามสี่แสนพุ่นจ้ะ
จับนมมาดูเด้อ
บ่ฮอดดอก
บ่ฮอดบ่ อย่าว่ามันเป็นหน้าทะเลวะ
อืมแต่ว่าน่ะแต่ลืมเบิ่งราคาแต่ว่าเป็นทะเล
อืม
ทะเลนี่สิสิสิแพงเติบอยู่
อืม
ค่ะ
เว้ยกินหอดแต่พ่อแต่แม่เนี่ย
เอ๊ะ
เร็วไปเลยกินซ่าเลยอยู่ดิเอ้ย
เอ๊ะ จับตะนุ่มเป็นแล้ว
เออเริ่มจับแล้วแต่ยังจับบ่มั่น
เห็นไหม ขาขาเอื้อน
เออผ่าเสร็จแล้วว่าสิเอาไปซักอยู่ ลงในเคงเพิ่นเรียนนะ
นี่ กินแน่ดินน้ำแน่
มีอะไรกว่า
น่ารู้นะ เฮ้ยนะ
พิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์
อยู่นี่อยู่นี่ เร็ว
อยากดิ่นจีเลย
ดิซื้อ
แล้วทางเอื้อยเพิ่นกลับประเทศไทยเลยบ่หรือว่าพักอยู่เมื่อแล้วอ๋อ
เมื่อแล้ว ข้ามด่านแล้วหาข้ามด่านวันหนึ่งนี่
แต่ว่าเราพักอยู่นี่คืนหนึ่งบ่สิวันนี่บ่
สอง สองคืน
สองคืนน่ะ
เพิ่นมาแต่คืนก่อนกับคืนนี้
นะ
สองคืนบ่หรือสามสองคืน สองคืนอยู่ว่าสิพาชาวแตวมาเพิ่นอยากเรียกชาวแตวว่ะ
โอ
นี่ซ่า
้เออเบิ่งนั่นแหละเบิ่งในคลิปเจ้าอยู่อ่ะคือว่าเราแต่งตัวงามแง้มเบิดทุกคนเด้อคือว่าบ่
มาแล้วว่า อ่า
เห็นปะ
ได้ไป
ลูกชายให้
เห็นปะ
เออ
เอารถลูกชายขึ้นรถอะให้แล้วก็
ย้านได้แล้วก็เนาะ
ยาก
คนบ่ค่อยได้ไปไสเด็กน้อย
แล้วบ่ได้กินจ้อย
อ่ะเอา
เอาอยู่ดิ
เอา เห็นปะ
โอ้ย
เอาอยู่ดีขึ้นรถเบิ่งนะเอาอยู่ดิมันสิมายิ้มเป็นแป้นเนาะ
ว่า เจ็ดหนุ่มลงเนาะขึ้นที่นี่กาเดี๋ยวหนังแม่ยิ้มเปิดเปิดอะ
<laughs> ว้า เอ้
ได้ขี่เดิน
ย
โอ้ย ยังไปใช้เลย
อืม
น้อง
กินบ่พิซซ่า
น้องเด้อ
แซ่บอยู่บ่เงิน
โอ้ก็กินไม่ได้เหรอ ได้เด้อเหรอ
กินบ่ล่ะ
แซ่บอยู่บ่
น้องเด้
อยู่
อ
แซ่บอยู่สิ
เอาอย่า
น้องเด้อ
นี่ลูก
อืม
มันใช้หน้ามากินแบบพวกนี้ ใช่มันอาประตูไม่ได้จะไปไล่
พอกินไม่ซ้ำเอาเงินไป อยู่ดิโอ้
เอ
เอ๊ะ
โอ้
อเด้
โอ้
ไปชื่อดื้อวะ
มา
อีนี่กินพิซซ่าเอาเงินไปเอาเงินเรากินผู้เดียวบ่แซ่บแล้วฮะ
อันนี้ยิงแขวลูกยิงแขวยิงแขวยิงแขว
ไป
อยากติดตาม
เอ้าอ้านะยิ่งนะ
ยิงยิงยิง
ว่าหมูกิน
ยิงแขวลูกยิงแขวยิงแขวยิงแขว
อ้า อ้าเลย
ยิงแขว
อย่าเอ๊ะ
เออ
เอ๊ะอันนี้อ่ะ
ยิ้มบานยิ้มบาน หยอกน้องบ่ โอ้นั่งลงนั่งลงหยอกน้องกันยังลง โอ้ยยัน
เดี๋ยวอ่ะ
โอ้ เออบายบายค่อยๆบายค่อยๆลูกบายค่อยๆ
เอ อเจ็บด้า
เออบายค่อยๆเออบายค่อยๆ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
นี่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  ตีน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  เหยียบตีนเหยียบลงมาน่ะเพื่อนแท้น่ะ
ทำปะปีทำพัน
อย่าไปตีนอกนะ
มาพี่มามาแม่มามา
เอานอนลงนอนลงใช้แม่มดินอนกินแม่มมานอนลง นอนลงนอนลง นี่มอนนี่พี่โอ้ย
อ๋อเพิ่นว่า
นี่เจนี่เอื้อยเห็นนะ อยู่ดิเอ้ยนี่มามามา
อ่า
เอามานี่มานี่
อ่าน้ำมอนี่ลูก
ใช้แม่มได้แม่มไม่กินดู
จะไปทางใดเลยเด้ทางหลังน่ะ
ตัวเส้นน้ำมัน
อืมเดี๋ยวทิม ไม่ได้เด็กมา
เห็นไหม
โอ้ย
ขอบใจเด้อ เสียพี่เจ้าให้ป้าเด้อ
เออ
ขอบใจพี่ใจดีหลายๆเด้อเนาะที่เพิ่นเอาพิซซ่ามาฝากเพิ่นเด้อเอ้ยพร
เอ้ยพรทิพย์
เดี๋ยวป้าไปกิน
ทิพย์บ่
เอ้ยพรทิพย์
ดอกป้าโดนทุน
ปาดทุน
ป้าโดนทุนเดี๋ยวนี้
<laughs> ขอบคุณกับคุณเพิ่นหลายๆเนาะมีน้ำจิตน้ำใจพิซซ่าฝากน้องบิวดี้เดี๋ยว
บ่ลูกอ่ะบ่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 
ป้าโดนทุนคนนึง
พอแหละมาแต่โรงเรียนพอแหละไปพี่น้องสิไปเพิ่นกินใหม่เนาะ
เอ้ยพรทิพย์มาแต่เยอรมัน
โอ้
มาพี่ลูกมาพี่
ขอบใจป้าหลายๆเด้
โอ้
อเนาะ
บ่ลูกอ่ะบ่ ติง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 
แซ่บอยู่บ่เว็บใหม่แซ่บอยู่บ่
ติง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 
แค่ห่อนๆเนาะ
แต่ว่ามันก็สู้ตัวออกมาทำบิดบ่ได้แล้ว
ติง ติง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 
เอ้า แต่ก็ไปนั่งกินมันถามเขาชิมมาเลย
<laughs>
เอาเห็นนำหมูเนาะ
แล้วเพิ่นแบบนี้เพิ่นอาศัยคือเคียงคือหยังหั่นบ่เพิ่นเอาออกมาน่ะ
เอาอะไรใส่มันละ
อืมต้องบ่จื้อว่ะมันขึ้นเออเออยกมาเป็นถาดบ่
ไปได้ไปทางนั้นแล้ว
คล้ายๆคือเขียงนะเขียงห้อง
ไปพูดแล้วคอเย็นนะมือชี้เย็น
อ่าขนมนะ
นี่ขนมไม่ได้พี่ลูก
ยาไปแล้ว
คน
<laughs>
คนนะ
เอาน้ำช่วย
นั่งอะไร
มาพี่พี่
คืนนี้นั่งเจาะแล้วดูดสองบาทปะแล้วไปหาไหม
นี่
เอามาพี่นาง
กินมือละงอดงอดงอดอยู่เพิ่นก็ได้
เอามาลูก เออถือมา
แกะจะชื่อเลยแกะอะไรกันมันสิกิน
เออจักได้กินอยู่เด้ เออมามาลูกมา
ให้ตู้ไปให้ตู้ไปให้ตู้ไป
เอามาพี่มามาพี่มา
ตู้แกะให้ไป
มาลูกมา
เดี๋ยวเราเลยให้แม่ให้ไป
กล้าไป โอ้ โอ้ แม่ตู้แกะให้ไป
ป้าบ่ให้ป้าบ่
มาพี่นะเอ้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  มาพี่มา
ให้แม่
บ่กล้าไป
อย่าให้แม่ปะ
อ่า
เออนั่งค่ะ
นั่งท่า <laughs> คักแท้
ยังไม่แก้อะไรภาษา
มาให้ป้ามาป้ากะอันแก้ให้มา
นั่งค่ะ
เออชุบนะ มึงได้แก้มนะแก้มหยุดอะฮะ
ขอบใจ ขอบใจ อืมขอบใจ ขอบใจสิ
ไปไปอยู่ดีไปป้าเด้อ
เอ้ยสวัสดีเด้อ
บ้านนี้ โดย ไปนะอีดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปน้องลูก
อยู่ดีเอ้ยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบใจเด้อที่พิซซ่ามาให้ป้าเด้อ
บ๊ายบายเร็ว
หน้าแรงเงินเลยหน้าแรงเงินเลยนี่
ถูอ่ะ
บ๊ายบาย
เอ้ย
ดีอะไรแม่ดี
เอ้ยดีไปใส่เด้เอ้ยดีนี่
เมื่อยเนาะแบบเป็นยางมากเมื่อยเนาะ
อุ้ย
ไป
เมื่อยก็มึนเด็กก็เอ้ยดี
เห็นไหม
บ่ได้ใช่
ไปป่ะ ไปป่ะไปมาป่ะไป
เอาไปบ่
เออ
เอ้ย
โดนถ่วงบ่ดีเลย
ตัวสิกำช่างเอ้ยดีดิ
อืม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 หืนได้ใช่ อยู่น้ำเจนี่นะผมไปเลย
เอ๊ะไปป้าเลย
โดยไปเที่ยวให้ม่วน
ไปไป ไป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 
บ๊ายบายบ๊ายบายเที่ยวให้ม่วนเด้อ
ไปไปเลยนี่เป็นไปไปไป
เออ
มาที่นี่มาที่ไปส่งนี่มา
นี่น้องนี่
ไปไป
เอาไปนมจ้ะนะ
มาที่ไปส่งนี่มา
นมคือนมได้เจาะเอาได้เออบ๊ายบาย
ขายเครื่องเดียวเดี๋ยวมาให้เด้อ
เอ้ยล่ะเลยเลย
ไปถอนก่อนยังไม่ได้ถอนเลยว่า
เออ
ถ่านี่กู
ไปแล้ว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 
ถ่านี่ถ่านี่
ไม่ให้หยอกเลยได้
เออ
แบบน้าบ่น้า
บ๊ายบาย
ไปอยากได้ก็